กราบสวัสดี วันนี้ก็อยู่กับช่องช่างแต้มอัพเกรดเหมือนเดิมนะครับ
วันนี้จะพามาชมรถอะไรครับ
เทน่าโซนิกนะครับ
ครับ เริ่มจากตรงไหนก่อนดีครับ
เริ่มจากชุดหน้าก่อนนะครับ
ล้อใช้ของอะไรครับ
ล้อใช้ของเป็น บันชัยครับ สีทอง 1.4 ครับ
ขนาดยางเท่าไหร่ครับ
ขนาดยางก็ 45/90 นะครับ
ดุมใช้ของอะไรครับ
ดุมใช้ของเป็นของดุมย่อครับ จานก็เป็นจานเบลลิ่งเจาะนะครับ
แล้วปั๊มนี่ของอะไรครับ
ปั๊มก็เป็นปั๊มเดิม110นะครับ
สายเบรกครับ
สายก็ เป็นของเอิญนะครับ
ตัวนี้อะไรครับสีแดงๆครับ
อันนี้ก็ขาจับตะกแตนนะครับขาจับหน้ากากตะกแตนของโซนิกนะครับ
อ๋อครับ มาชุดบนต่อครับ
ชุดบนก็ ใช้ผมใช้ก็เป็นของฐานดำนะครับ ประกับเป็นของโดมิโนนะครับ กระปุกน้ำมันก็เป็นของนิชินครับ
สวิตช์อะไรครับเนี่ย
นี่ก็เป็นสวิตช์ off run นะครับเปิดปิดได้ครับ
ตัวนี้ผมสงสัยว่าเป็นอะไรครับนี่เหมือนในจักรยานเลยครับ
อันนี้ก็เป็นตัวเปิด auto lube นะครับ
ใช้งานยังไงครับ
แล้วก็จะเปิดอย่างนี้เลยครับ
อ๋อครับ ตัวนี้แผงคอเจาะหรือเปล่าครับ
ครับเป็นแผงคอเจาะครับ
มาล้อหลังครับ
ชุดหลังก็ เป็นของบันไซเหมือนกันนะครับสีทองครับ
แล้วดุมของอะไรครับ
ดุมเป็นของ125นะครับ ใช้เป็นของ125ครับ
อาร์มของอะไรครับ
อาร์มเป็นของ Upper Speed นะครับ ขนาดยางก็ 50/100 นะครับ
บางโคนหลังนี่เราต้องแปลงหรือเปล่าครับ
แปลงครับเป็นของ โซนิกนะครับบางคนหลังครับ
อ๋อแล้ว โชคหลังนะครับใช้ของ อะไรครับ
โชคหลังเป็นของแกสซี่นะครับโชคหลังครับ ท้ายเป็นของแกสซี่ครับสีแดงครับสเตอร์ก็ เป็นของ 1432นะครับสเตอร์ครับใช้ครับ
โซ่อะไรครับ
โซ่เป็นของ RK ครับ โซ่เป็นของ RK ครับ ส่วน เกียร์โยงก็เป็นของ โยชินะครับ คันเกียร์ก็เป็นของคันเกียร์อลูมิเนียมนะครับ ใช้เป็นของอลูมิเนียมครับ ชุดสีก็เป็นของสีเทานะครับ
คันนี้เบิกมาทั้งลำไหมครับ
ครับเบิกมาทั้งลำครับ
สเต็ปเครื่องคันนี้ลูกอะไรครับ
สเต็ปเครื่องคันนี้เป็นลูก 55 ชักเดิมนะครับ วันนี้ก็จะมาสตาร์ทให้ฟังเสียงให้ดูนะครับ ถ้าใครอยากให้ทำคลิปกับรถรุ่นไหนก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามให้พวกเราชาวอัปเกรดด้วยนะครับ